เมาฉ่ำยำบันเทิง ดาราก็เป็นคนมีชีวิตและจิตใจเหมือนกัน เมื่อเพื่อนดาราแห่รุมสาปแล้วก็ปกป้องดาวโอเกะกันยกใหญ่ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นในวงการบันเทิง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อยู่ดีๆ ก็มีเรื่องปวดหัวให้ดีเจดาวณัฐภัสสรหรือดาวโอเกะ แฟนสาวของนักร้องชื่อดังแกงส้มธนทัศน์แบบเต็มๆแล้วค่ะ เมื่อสาวดาวได้โพสต์ภาพใส่เสื้อสายเดี่ยวโชว์ผิวขาวๆ สวยๆ เนียนๆ แต่ไม่ไหวกลับมีชาวเน็ตชายแท้คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะแล้วก็บูลลี่ดาวในภาพที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบแรงเวอร์แล้วก็ไม่เกรงใจเพศแม่ว่า ไม่มีนมใส่ทำไมครับทำเอาดาวได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวไม่ขอทน ออกมาคอมเมนต์ฟาดกลับชายแท้ที่เข้ามาแซะแล้วก็บูลลี่เธอว่า ไม่มีทั้งมารยาทและสมองเม้นทำไมคะ เท่านั้นยังไม่พอ สาวดาวยังฝากสารเป็นคลิปวิดีโอถึงผู้ชายอีกหนึ่งแมตช์แบบเจ็บจี๊ดไม่แพ้กันที่เข้ามาคอมเมนต์แซะเธอ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
สวยแบบอเมริกาโน่ไง สวยแบบไม่ต้องมีนมก็ได้ ทำไม ก็สวย สวยแบบอเมริกาโน่ไง สวยแบบไม่ต้องมีนมก็ได้ ทำไม ก็สวย
ซึ่งในคลิปดังกล่าว ดาวต้องการสื่อความหมายว่าตัวเองสวยแบบกาแฟอเมริกาโน่ซึ่งเป็นกาแฟสดไม่ใส่นม แม้เธอจะไม่มีนมก็สามารถสวยในแบบของตัวเธอเองได้นั่นเองค่ะ จนเรื่องราวดังกล่าวรู้ไปถึงหูของนักร้องชื่อดังแกงส้มธนทัศน์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของดาวโอเกะก็ไม่ปล่อยให้แฟนสาวเนี่ยถูกรังแกอยู่ฝ่ายเดียว เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนที่แซะดาวทันทีว่า สดต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ ไม่งั้นสดจะเสียแบบนี้แหละ แฟนผมสวยที่สุดค่ะรวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงจำนวนมากก็ไม่ปล่อยให้ดาวต้องมาถูกแซะแล้วก็โดนบูลลี่จากผู้ชายที่ไม่มีมารยาทอยู่ฝ่ายเดียว จับมือกันเข้ามารุมสาปชายแท้คนดังกล่าวกันสนั่น โดยดีเจต้นหอมก็เข้ามาด่ากลับสั้นๆคำเดียวแต่เจ็บจี๊ดไปถึงซวงเลยว่า ด้านดีเจบุ๊กโกะก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงดาวว่าสับเลยลูกสารแหน่นัก รวมถึงเป็กกี้ศรีธัญญาก็เข้ามาด่ากลับผู้ชายแท้ที่เข้ามาแซะบูลลี่ดาวแบบมีสะดุ้งว่า เติบโตมาจนคอมเมนต์ได้ไงอ่ะ เก่งจังที่ไม่ตายระหว่างทาง ส่วนนักแสดงสาวเบนเรวิยานันท์ก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับสิ่งที่ดาวฟาดผู้ชายที่ไม่มีมารยาทว่า จริงค่ะเห็นด้วย ไม่เว้นแม้แต่บรรดาแฟนคลับจำนวนมากก็เข้ามาคอมเมนต์ปกป้องดาวอีกว่าไม่มีมารยาทยังซื้อเน็ตได้ รีบมาติร่างกายชาวบ้านมีอะไรไม่มีอะไรก็ช่างมันเถอะค่ะ แต่เขามีแฟน แฟนรักแฟนหลง เธอชนะสุดๆ แล้วทำไมต้องมีนมถึงเรียกว่าสวยอะงง เวลาเดินกับแฟนจับนมหรือจับมือ ดูฉันสิมีนมแล้วไงแต่ไม่มีแฟน ดูดาวสิ นมแบนแต่แฟนโคตรดี ชนะเลิศไปเลยค่ะ พร้อมถามกลับไปถึงคนที่คอมเมนต์แซะบูลลี่ดาวอีกว่า ไม่มีนมไม่หนักหัวเรา แต่หนักหัวคนที่คอมเมนต์หรอ เรียกว่าใครที่ชอบคอมเมนต์แซะแล้วก็บูลลี่ดาราแบบหยาบคายไม่มีมารยาทระวังตัวไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาราเขาไม่ยอมให้คุณมาด่าอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้ว ถ้าแซะบูลลี่มาก็โดนรุมสาปฟาดกลับแบบนี้ไปเลยจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ